เรื่องเล่าครั้งเมื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถูกตำรวจบีบแตรไล่ ขณะที่ติดไฟแดงอยู่ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ครั้งเมื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดนรถของรัฐมนตรีบีบแตรไล่ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ ดอกเตอร์สุเมธท่านเป็นคนเขียนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ท่านเขียนเอาไว้ว่าย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน บนถนนในกรุงเทพ มีรถคันหนึ่งได้ขับไปบนถนนโดยในรถคันดังกล่าว มีเพียงชายผู้หนึ่งที่กำลังขับรถอยู่เพียงคนเดียวในระหว่างทางที่ขับไปนั้น ชายคนดังกล่าวได้จอดรถแวะข้างทางเพื่อซื้อกาแฟหนึ่งถุง และขับรถต่อมากระทั่งมาถึงสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่ง ชายคนดังกล่าวก็ได้จอดติดไฟแดงอยู่ ไม่นานนักมีรถตำรวจคันหนึ่ง ซึ่งขับนำขบวนมาได้บีบแตรไล่รถที่ชายผู้นั้นจอดติดไฟแดงอยู่นั้นให้หลบไป และรถตำรวจยังได้พูดผ่านไซเรนว่า นี่เป็นรถนำขบวนรัฐมนตรี ให้รถของชายดังกล่าวหลบไป แต่รถของชายผู้นั้นก็ไม่หลบให้กระทั่งตำรวจได้ลงจากรถมาที่รถของชายดังกล่าว และเรียกให้ชายผู้นั้นลงจากรถ พอชายผู้นั้นได้ลงมาจากรถ ตำรวจที่ได้เห็นชายคนนั้น ถึงกับเข่าอ่อนแทบจะล้มทั้งยืน สร้างความตกใจให้แก่ตำรวจอีกคนที่นั่งอยู่ในรถต้องวิ่งลงมาดูพร้อมกับรัฐมนตรี พอตำรวจและรัฐมนตรีมาถึง ทั้งคู่ได้เห็นชายคนดังกล่าว ทั้งตำรวจและรัฐมนตรีได้นั่งลงไปกับพื้นทันที เสมือนกับว่าขาทั้งสองข้างได้อ่อนแรงลงไปทันใดและได้เงยหน้ามองดูชายซึ่งยืนอยู่ข้างหน้าตนด้วยอาการตัวสั่น ชายคนนั้นที่ทั้งคู่ได้เห็นเป็นชายที่มีรูปอยู่บนธนบัตร คือในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นเอง ในหลวงได้ตรัสถามรัฐมนตรีและตำรวจติดตามว่าพวกท่านจะรีบไปไหนหรือ ถึงกับจะต้องฝ่าไฟแดง ข้าพเจ้ายังรอติดไฟแดงได้เลย รัฐมนตรีไม่ตอบได้แต่นั่งเงียบและกราบลงบนพระบาท และในหลวงก็ได้ทรงขึ้นรถ ตำรวจที่นำขบวนรัฐมนตรีมานั้นก็ได้ทูลว่าให้ข้าพระพุทธเจ้าขับรถนำรถพระที่นั่งของพระองค์ไปไหมพุทธเจ้าข้า ในหลวงตรัสว่าเราไม่ต้องการให้ท่านมานำขบวนรถเราหรอก เราขับไปเองคนเดียวได้ ท่านไปนำรถของท่านรัฐมนตรีเถิด จากนั้นในหลวงก็ได้ทรงขับรถออกไปจากสี่แยกนั้น โดยไม่ได้มีรถตำรวจนำไปแต่อย่างใด ท่านทรงสอนให้รู้ว่า แม้จะเป็นคนใหญ่คนโตแค่ไหน ทรงอิทธิพลเพียงใด ท่านทรงเป็นถึงพระมหากษัตริย์แต่ก็ยังเคารพในกฎหมายระเบียบวินัยและกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เป็นแบบอย่างที่ถูกต้องให้ประชาชนได้ปฏิบัติตามเพื่อความมีวินัยของจราจรบนท้องถนน